บายบายหน่อยบายบายทำอย่างนี้ด้วยบายบายน้องพลอยจะไปซื้อดอกไม้แล้วครับ
Bye bye. So,
เออซื้อดอกไม้นะเออซื้อดอกไม้มาปลูกครับ
my cup.
โอเคไป let's go let's
Let's go.
โอเค good job สวัสดีค่ะ
You go.
โอเค thank you ครับลูกไปน้องพลอยมาซื้อดอกไม้ครับไปเอารถเข็นกันใช่ไหมไปเดิน อ้าวน้องพลอยมาซื้อ yeah drum shop ดอกไม้สวยๆไหมอ่ะดัน ว้าวดอกไม้สวยๆไปไป
Okay, bye.
โอเคไปถูกจ้ะ ไปซื้อดอกไม้กัน เราจะเอาอันนี้กัน เราจะเอาดอกนี้ ไม่รู้ว่าจะเอาสีชมพูดีใช่ไหม เอาสีไหนดีนะใช่ไหม โอ้นี่ก็สวย โอ้นี่ก็สวย สวยไหม
สวย
สวยนะ จะเอาสีอะไรดีคุณนุ่นเอาสีอะไรดีตอนนี้ใช่ไหมครับ เฮ้ยมันซื้อดอกไม้ใช่ไหมล่ะ เออซื้อดอกไม้จะเอาดอกไหนอีกเนี่ยเอาดูมันดูมันออกมาเข้ามา เออเข้ามาได้เลย ครับลูกเดินเข้ามาได้เลยครับลูกโอ้มาซื้อดอกไม้สวยๆตรงนี้เร็วๆเดินมาเอาเดินเข้ามาเร็วๆเข้ามาเลยมันจะไปแล้วนะ bye bye see you นี่สีสวยๆเอาสีตรงนี้ดีกว่า สีเหลืองสีชมพู นี่เห็นไหม ว้าวดอกไม้สวยๆสวยๆตรงนี้ โอ้ย happy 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 สุดๆโอ้ยชอบเหรอ ค่อยๆค่อยๆครับมา ต้นไม้นี่เราได้สองอันนี้นะสองกระถางนี้นะคะใส่หน้าบ้าน โอ้ นี่ต้นไม้เยอะมากอ่ะ one two three one no no เอาไปโอ้ล้อไม่จับลูกไม่จับ โอ้โอ้ทำงาน stop stop ทำงานเหรอค่อยๆดันลูกเดี๋ยวมันจะไอ้ทำต้นไม้เขาล้ม อ่ะ stop stop อ่ะ เออ ดอกไม้ดูมาดูสิดูนี่ ที่บ้านมีต้นหนึ่งละอยากไว้สักต้นหนึ่งเหรอ เอาต้นอื่นดีต้นอื่นดีกว่าเนาะ แฟนดิแฟน
When
แฟนพัดลม
when
แฟนอย่าพัดลม
when
เออพัดลม ไอ้จะ truck sticker truck นี่ ใหญ่จี้เย่ ดูดอกไม้ตรงนี้ ว้าวอันนี้ขึ้นสวยว่ะ bye bye แฟน yeah bye แฟน bigger แฟน yeah come on come on นี่ดอกไม้ทั้งนั้น ครับเลือกไม่ถูกเลย มาเดินเร็วๆ มาเดินมา ไปนี่อีกซุ้มหนึ่งเต็มเลยดอกไม้เรา ใช่ไหมไปเอาสับสับครับปู เราก็ได้ดอกไม้แล้ว bye bye ก่อนสิ bye bye น้องพอได้ดอกไม้แล้วครับ